มา โอเค สวัสดีครับ วันนี้เราจะมาสร้างสรรค์ผลงานนะครับ โอเค เริ่มจากราศีสี เอ่อ สีฟ้า อ่า แล้วก็สีเขียว แปลงนี้ แล้วก็ แล้วก็เอ้ยไม่เอาไม่เอา ปรับขึ้นมา นี่ ก็ ไม่ได้ เราต้องอันนี้ อ่านี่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  ไม่ดี อันไหนอันไหนดีวะ อันนี้ อันนี้มั้ง เอออันที่สอง อ่า แปลงน้ำอ่ามันถึงจะได้ แยกไป มามา แรงเงาเล็กน้อย เดี๋ยว เดี๋ยว ท้องฟ้าด้วยท้องฟ้าด้วย อ่าลอยลอยก้อนเมฆก้อนเมฆ ต่อไปก็ดวงอาทิตย์เนาะ สีสีสีส้ม สีแดง The sun อ่า อ่าอะไรต่อ สี แล้วก็ นี่เลย เข้าใจ ต้องไว้ อ่า อันนี้ ก็ แล้วก็อี อี อี แล้วก็อะไรดี คน นี่คือสมชาย นี่นะสมชาย นี่นะสมชาย เติมผมด้วยจะได้รู้ นี่ สวยมาก ถือดาบด้วยอัศวิน อัศวินไงแนวอัศวินน้อย ชึบ ชึบชึบก็ อันนี้เจ้าหญิง นี่เจ้าหญิง นี่กระโปรง แล้วก็ เพียว เพียวใส่มงกุฎด้วย ก็เจ้ามังกร นี่เจ้ามังกร นี่เจ้ามังกร นี่นะ เจ้ามังกร เจ้ามังกรไฟได้ดู พ่นไฟ เฮ้ย เฮ้ย อันนี้แขน อันนี้หางหาง หางยาวหางยาว นี่ เราเรียกสิ่งนี้ว่า เค ยู อา คู